สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนนะครับ ตลาดทองคำช่วงนี้ก็ดูเหมือนกับว่ามีแต่ทรงแล้วก็ทรุดนะครับหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวเมื่อวานนี้ก็เริ่มทรงๆตัวนะครับไม่เหมือนเพื่อนๆตราสารอื่นๆเลยน้ำมันเนี่ยมีลงไปแล้วก็กลับขึ้นมานะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นเห็นกันโดยเฉพาะตลาดหุ้นในบ้านเราลงไปแรงทีเดียวแต่ว่าท้ายที่สุดเมื่อวานนี้เนี่ยก็ดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวกได้นะฮะแต่สำหรับราคาทองคำเนี่ยยังต้องเรียนว่าช่วงนี้เนี่ยคงยังไม่ใช่ช่วงเวลาของเขานะครับก็ต้องเอ่อใช้วิธีการลงทุนที่เป็นลักษณะของการลงทุนระยะยาวไปก่อนถ้าหากว่าท่านที่จะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะต้องตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยสำหรับการที่เก็งกำไรในตัวตลาดอนุพันธ์นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นมาเนี่ยคิดว่าคงยังจะไปได้ไม่ค่อยต่อเนื่องมากนักนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยราคาก็ยังปิดตลาดในแดนลบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะฮะหายไปอีกประมาณ ห้า เหรียญในชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยหลุดลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยซ้ำไปแล้วก็ลงไปใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาส่วนราคาโลหะเงินนะฮะก็ทรงตัวเหมือนกันนะฮะปิดตลาด ยี่สิบหก เหรียญก็อีก แปดสิบเจ็ด เซนต์ติดลบลงไปแค่ หก เซนต์เท่านั้นเองนะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็คงยังเป็น เรื่องของเอ่อการดำเนินนโยบายทางการเงินเป็นหลักนะครับยังไม่ได้มีอะไรใหม่เท่าไหร่เรื่องของอ๋อมีมีมีประเด็นใหม่เยอะเลยเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ตลาดคาดการณ์นะครับเรื่องของเกาหลีเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ กดดันตลาดหุ้นอยู่บ้างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูจากลักษณะการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ใกล้เกาหลีเหนือที่สุดเนี่ยก็คือเกาหลีใต้เนี่ยปรากฏว่าตลาดบ้านเขาก็ไม่ได้ติดลบอะไรแรงนะครับในช่วงที่ผ่านมา เอ่อเหมือนกับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาพยายามที่จะส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมแล้วล่ะที่จะทำสงครามแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมานะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีการยิงกันมาเมื่อไหร่ถ้าหากว่ามีการ เหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้แหละฮะก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงแล้วก็จะกลับมาเป็นประเด็นบวกสำหรับราคาทองคำแต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับก็คงต้องรอติดตามนะครับแต่คิดว่าเขาคงยังไม่น่าจะทำอะไรในช่วงนี้นะครับแต่ก็มีข่าวเป็นระยะระยะว่าเขาพร้อมที่จะ ทำสงครามใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับจากเมื่อวานนี้แต่ก็คงต้องรอนะครับไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า เอ่อเรื่องของญี่ปุ่น เมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมของ บี โอ เจ ธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับปรากฏว่า ก็มีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินมากขึ้นนะครับมีการ ซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการใช้การผ่อนคลายทางการเงินที่เร็วขึ้นนะฮะมีการเพิ่มการซื้อพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวเนี่ยมูลค่า เจ็ด ล้านล้านเยนเนี่ยก็มีการซื้อเร็วขึ้นจากเดิมที่เป็นปีหน้าก็มาเป็นปีนี้ก็เหมือนที่หัวหน้าของผมนำเรียนเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายในการดำเนินนโยบายทางการเงิน เมื่อก่อนเนี่ยญี่ปุ่นเขาใช้ อัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยข้ามคืนเนี่ยเป็นตัว ดำเนินนโยบายทางการเงินเป็นตัวเป็นเป้าหมายละกันอย่างบ้านเราเนี่ยก็ใช้เงินเฟ้อเป็นเป้าหมายนะครับแล้วก็โดยมีอัตราดอกเบี้ย อาร์ พี เนี่ยเป็นตัวส่งสัญญาณว่าจะแบงก์ชาติจะใช้ ดอกเบี้ยระดับไหนจะปรับขึ้นหรือปรับลงก็ดูที่เงินเฟ้อเป็นหลักแต่ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็ดูเรื่องของเงินเฟ้อเหมือนกันแต่ว่าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเงินฝืดนะฮะเขาก็เลยบอกว่า ควรที่จะมีการทำให้เงินเฟ้อเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ คือเป้าหมายของเขาก็เลยมีการปรับ สัญญาณปรับเป้าหมายในการดำเนินนโยบายเนี่ยจากเดิมที่ใช้ดอกเบี้ยข้ามคืนเนี่ยมาใช้ฐานของเงินนะครับก็เท่ากับว่าจะมีการกำหนดปริมาณเงินว่าจะใช้ปริมาณเงินเข้าสู่ระบบเท่าไหร่อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เงินเยนในระบบมีมากขึ้นแล้วก็แน่นอนเงินเยนก็จะอ่อนค่าลงนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยในชั่วโมงการซื้อขายใน ระหว่างวันเนี่ย เงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงไปมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์ด้านหนึ่งก็ ทำให้ราคาทองเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นได้เพราะว่าสภาพคล่องที่มีเยอะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเมื่อเยนอ่อนดอลลาร์แข็งต้องเรียกว่าแข็งเป๊กเลยเมื่อเทียบกับค่าเงินเยนสำหรับช่วงกลางวันเมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้เป็นประเด็นลบที่กดดันทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลแต่ผมเชื่อว่า เรื่องของการเพิ่มสภาพคล่องของญี่ปุ่นรวมถึงประเทศอื่นๆในยุโรปด้วยนะครับก็คงยังจะทำให้มีปริมาณเงินเข้าสู่ระบบมากขึ้นระยะสั้นตลาดหุ้นอาจจะตอบรับมานะครับแต่ถ้าหากว่าสภาพคล่องที่มันมีล้นระบบเนี่ยก็จะต้องไหลกลับเข้ามาสู่ทองคำแต่คงยังไม่ใช่ในเวลานี้เพราะตอนนี้เนี่ยนักลงทุนยังเอ่อ enjoy ยังสนุกสนานอยู่กับตลาดหุ้นเป็นหลักนะครับ ส่วนในยุโรปนะครับก็ยังไม่ได้ มีอะไรที่ออกมาใหม่นะครับโดยรวมแล้วเมื่อวานนี้ก็ ค่อนข้างที่จะผิดหวังเล็กๆนะครับสำหรับการประชุมของธนาคารกลางของอังกฤษเพราะว่าเดิมเนี่ยมีการคาดว่าจะมีการเพิ่มวงเงินในการทำ คิว อี แล้วกันก็เป็น คิว อี ของอังกฤษนะฮะเป็นการเพิ่มปริมาณเงินเข้าสู่ระบบเหมือนกันปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวเลขภาคการผลิตต่างๆของยุโรปโดยรวมนะครับอย่างของสเปนภาคบริการหดตัวลง สูงสุดหดตัวลงเป็นเดือนที่ยี่สิบเอ็ดติดต่อกัน อิตาลีนะครับดัชนีภาคบริการก็หดตัวไปเดือนที่ยี่สิบสองฝรั่งเศสเยอรมันทุกอย่างก็ออกมาไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ จนทำให้แนวโน้มเนี่ยเศรษฐกิจในยุโรปเนี่ยยังดูว่าอาจจะยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนี่เนี่ยการประชุมของธนาคารกลางของยุโรปเมื่อวานนี้เนี่ยก็เลยเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าเขายังจะติดตาม ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆอย่างใกล้ชิดแล้วก็ อาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนการดำเนินนโยบายทางการเงินในอนาคตเหมือนกันเพราะว่าเงินเฟ้อของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมากนะเข้าใจว่าลดลงด้วยซ้ำไปนะครับในช่วงเดือนหลังสุดออกมาเนี่ยก็เลยมีแนวโน้มว่าเขาจะมีการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังไม่ใช่การประชุมในครั้งนี้นะครับประธานยุโรปเนี่ยเขาก็แถลงในลักษณะที่ว่ายังติดตามตัวเลขอย่างใกล้ชิดตัวเลขเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อาจจะมีการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมแต่ว่าคงต้องรอในอนาคตต่อไปผมเชื่อว่าน่าจะมีนะครับแต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ ส่วนประเด็นจากสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มี การรายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ซึ่งปรากฏว่าออกมาเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้นะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำที่ปรับตัวลงไปในช่วงกลางวันเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัว rebound กลับขึ้นมาได้การจ้างงานผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐนะครับเพิ่มขึ้น สองหมื่นแปดพัน รายนะครับสู่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน รายตลาดประเมินเอาไว้ว่าจะเพิ่มขึ้นแค่จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น รายก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้นะครับตัวเลขหลักที่นักลงทุนยังรอแล้วก็ให้ความสนใจสำหรับในช่วงค่ำคืนวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนปรากฏว่าก็น้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์คราวนี้แหละฮะก็เป็นตัวเลขหลักที่ตลาดให้ความสนใจเพราะว่าเฟดเองเนี่ยเขาดูตัวนี้แหละฮะเป็นการเป็นเป้าหมายในการดำเนินนโยบายทางการเงินของเขาตลาดประเมินว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐเดือนมีนาคมนะฮะจะอยู่ที่ สองแสน ตำแหน่งอัตราการว่างงานจะทรงตัวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนว่าถ้าออกมาแย่กว่าที่คาดหมายความว่าการจ้างงานน้อยกว่าที่ตลาดประเมินอัตราการว่างงานถ้าหากว่ามันดันเพิ่มสูงขึ้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมาซื้อทองคำแล้วก็ประเมินว่าธนาคารกลางของสหรัฐอาจจะมีการ ใช้นโยบายทางการเงินใน ลักษณะนี้เนี่ยต่อไปอีกระยะหนึ่งก็ทำให้ราคาทองฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าออกมาในทางตรงกันข้ามนะครับก็ทำให้ราคาทองปรับตัวลงไปต่อแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มของตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนตัวเลขการขอรับสวัสดิการว่างงานในช่วง สามถึงสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะฮะว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยอาจจะออกมาแย่และอาจจะทำให้ราคาทอง rebound กลับขึ้นไปได้ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำภาพรวมไม่ต้องพูดถึงฮะยังอยู่ในช่วงขาลงอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยลงมาหลายวันลงมาแรงพอสมควรเลยก็อาจจะมีการ rebound อาจจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับเพราะงั้นท่านที่เทรด ตัว future นะครับสำหรับตัวทองคำตัว โกลด์ future เนี่ย เรียนว่าถ้าหากว่าปรับฐานลงมาใกล้ๆแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็เก็งกำไรด้านซื้อได้นะครับ stop loss หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่ว่าต้องเรียนนะฮะว่าตลาด อนุพันธ์ตลาดการเงินธนาคารต่างๆในบ้านเราเนี่ยปิดทำการวันจันทร์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าไม่ต้องการรับความเสี่ยงนะครับก็ square up ปิดสถานะหรือไม่ก็ซื้อตัวหนึ่งขายตัวหนึ่งล็อกส่วนต่างไปก็ได้นะครับส่วนราคาโลหะเงินนะครับเอ่อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะฮะเป็นแนวรับแล้วก็ stop loss อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเจ็ดเหรียญทองคำกับโลหะเงินยังมีแนวโน้มว่าจะยังไหลลงมาอีกนะครับถ้าหากว่า วันนี้เนี่ย rebound กลับขึ้นไปได้เนี่ยถ้าหากว่ายังไม่สามารถปิดสูงกว่าจุดสูงสุดของเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มไหลลงต่อแต่ถ้าหากว่าปิดเหนือจุดสูงสุดของเมื่อวานนี้ได้เนี่ยต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีการ rebound ต่อนะครับส่วนตลาดหุ้นก็ต้องเรียนว่าร้อนแรงทีเดียวผันผวนเหลือเกินเมื่อวานนี้ เช้าๆเนี่ยลงไปสี่สิบจุดบ่ายๆเนี่ยตีกลับขึ้นมาบวกได้ ห้าจุดหรือหกจุดนะฮะสำหรับตลาดหุ้นนะครับก็ต้องเรียนว่าแนวโน้มเนี่ยยังตรงกันข้ามกับตัวทองคำก็คือยังมองว่าน่าจะยังไปต่อได้นะครับตัวสัญญาเดือนซีรีส์ M สำหรับตัว ซิงเกิลสำหรับตัว Index Future นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ลงมาถึงแนวรับที่หัวหน้าของผมนำเรียนนะจริงๆหลุดไปนิดหน่อยนะครับ เก้าแปดห้าถึงเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย <coughs> ลงไปหลุดตรงนั้นนิดหน่อยแล้วก็ตีกลับขึ้นมาบวกได้นะครับขึ้นมาปิดบวกขึ้นมาได้ประมาณสัก หลายจุดพอสมควรเลยเพราะนั้นเนี่ยแนวโน้มเนี่ยถ้าดูเทคนิคเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อแต่ถามว่าตลาดวันจันทร์เนี่ยอาจจะปิดทำการปิดทำการอีกนะฮะสำหรับตลาดอนุพันธ์บ้านเราเพราะงั้นคำแนะนำสำหรับผมวันนี้ง่ายเหลือเกินถ้าหากว่าท่านไม่มีสถานะซื้อไว้ตั้งแต่ เก้าแปดห้า เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยวันนี้น่าจะยังดีดตัวขึ้นไปได้ต่อนะฮะก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงไปนะครับแต่ถามว่าถ้าหากว่าต้องการถือข้ามสัปดาห์รับความเสี่ยงได้ ถ้าหากว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วก็ผ่าน หนึ่งพันสิบ จุด หนึ่งพันสิบห้า จุดเนี่ยก็แนวโน้มน่าจะยังไปต่อนะครับก็ยังถือครองสถานะซื้อต่อได้ส่วนตัว Single Stock Future นะครับหลายตัวทีเดียวมีตัวเอาเข้ามาเทรดเยอะเลยนะครับก็อ้างอิงอยู่กับตัวตลาดหุ้นเกิดเอาหุ้นในกลุ่มต่างๆเหมือนกันหลักๆที่ชอบต้องแอบดูก่อนนะฮะเขามีเยอะเหลือเกิน มีตัว เค ที บี ตัวนี้เคยเรียนมาแล้วนะครับว่าเรื่องของ การใช้จ่ายของภาครัฐสองล้านล้านเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านวาระแรกไปแล้วแล้วก็รอวาระสองวาระสามก็ถ้าหากว่ามีการผ่านอีกก็จะมีเงินเข้าสู่ระบบเข้าใจว่าสัปดาห์หน้านะฮะจะมีการ เปิดประมูลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำนะฮะตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการ ใช้เงินในประเทศซึ่งแน่นอนว่า เค ที บี เนี่ยจะเป็น แบงก์ของรัฐที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เพราะงั้นตัว เค ที บี ก็ยังมองว่าเป็นตัวที่เด่นที่น่าสนใจเข้าไปเก็งกำไรนะฮะตัวเล็กๆอย่าง เค เค ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าสภาพคล่องดูด้วยนะครับตัว เค ที บี นี่สภาพคล่องมีพอสมควรอยู่แล้ว ตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจพวกปตท.อะไรพวกนี้ก็เป็นการเก็งกำไรตามราคาน้ำมันแล้วภาวะตลาดก็น่ายังไปได้นะครับอีกตัวนึง Q House เมื่อวานนี้มีน้องนักข่าวจากเนชั่นคุณอิงเนี่ยนะฮะก็ มาสัมภาษณ์ที่ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยก็เธอก็เป็นนักลงทุนในตลาดเหมือนกันเธอก็ลงทุนในหุ้นหลายๆตัวเธอก็บอกช่วงนี้เดินมานี่เลือดเธอเป็นทางทีเดียวแต่ท้ายที่สุดตอนเย็นเห็นกลับไปแอบยิ้มนะฮะเพราะตลาดหุ้น rebound กลับขึ้นมาตัว Q House เนี่ยเธอก็นิยมลงทุนเหมือนกันเธอก็ชอบว่าไอ้ Q House นี่มันดูดีไหมก็เรียนคุณผู้นักลงทุนแล้วก็คุณอิงนะครับว่า Q House นี่จริงๆยังน่าสนใจอยู่เมื่อวานนี้ลงไปแรงทีเดียวแต่พอตลาดเนี่ยที่มันปรับตัวลงไปแรง Q House ก็ลงไปด้วยแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับการคาดการณ์ว่าจะมีการออกมาตรการดูแลในภาคอสังหาริมทรัพย์แต่เมื่อวานนี้พอตอนสัก บ่ายๆนะครับแบงก์ชาติก็ออกมาให้ข่าวว่าคงยังไม่มีมาตรการตรงนี้ Q House ก็เลยตีกลับขึ้นมาปิดบวกทีเดียวน้องอิงก็เลยยืนหน้าสวยกลับบ้านไปอย่างสบายใจนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เคยแนะนำเอาไว้ก็คือตัว บี ที เอส เมื่อวานนี้เนี่ย ตัว บี ที เอส เนี่ยตัวแม่นะฮะตัวในตลาดหุ้นเนี่ยปรากฏว่าปิดลบนะครับถ้าหากว่าท่านที่เทรดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามี offer ตั้งลงมาเยอะหนามากเคาะไปเกือบหมดแล้วก็ยังตั้ง offer ออกมาอีกเนี่ย แต่ว่าตัวฟิวเจอร์ปรากฏว่ากลับปิดบวกตัวแม่เนี่ยปิดลบนะฮะเรื่องของการขายกองทุน บี ที เอส จี ไอ เอฟ เนี่ยที่เคยเรียนเอาไว้สักสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า เมื่อวานเนี่ยเขาก็ปิดขายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะราคาที่คิดว่าอันนี้ไม่ใช่ผมนะผู้บริหารเขาประเมินกันปรากฏว่าเขาบอกว่าราคาที่จะเสนอขายตัวกองทุนตัวนี้สิบบาทสี่สิบถึงสิบบาทแปดสิบเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วน่าจะขายมาสักสิบบาทแปดสิบก็ต้องเรียกว่าเป็นระดับราคาที่สูงที่สุดด้วยแล้วก็ดูจากข่าวหนังสือพิมพ์หน้าข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้เนี่ยผู้บริหารก็บอกว่ามี demand มีความต้องการซื้อมากกว่าความต้องการขายนะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปสูงแล้วก็ระดมเงินได้เต็มจำนวนเต็มตามวงเงินเพราะงั้นเงินที่ขายจากกองทุน บี ที เอส เอ่อ จี ไอ เอฟ ตัวนี้แล้วได้แล้วเนี่ยก็จะต้องกลับเข้าสู่บริษัทแม่ก็คือตัว บี ที เอส นะฮะกองทุนหลายกองทุนเนี่ยเขาก็วืดไม่ได้นะฮะก็ไม่ได้ไม่สามารถซื้อกองทุนตัวนี้ได้ถ้าไปแบงก์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปฝากเงินเนี่ยเห็นนักลงทุนหลายคนก็ไปจองเหมือนกันจอง บี ที เอส จี ไอ เอฟ จองหลายท่านเลยทีเดียวเพราะงั้นก็เป็นตัวที่สะท้อนว่ามี demand เข้ามาเยอะเพราะงั้นถามว่า เงินที่เขาขายได้เนี่ยจะไปไหนก็คงต้องไหลกลับเข้ามาสู่ตัวหุ้นแม่นะครับแล้วก็เงินสภาพคล่องที่มีมากขึ้นเนี่ย บี ที เอส เขาก็จะมีเงินไปประมูลรถไฟฟ้าในหลายๆโครงการทีเดียวแล้วก็ในหนังสือพิมพ์เนี่ยหน้าข่าวก็มีการประเมินว่าอาจจะมีการจ่ายปันผลเกือบเกือบหนึ่งบาทถือว่าสูงทีเดียวนะฮะเพราะงั้นตัว บี ที เอส เนี่ยผมยังคิดว่ายังน่าจะยังไปต่อได้ถ้าหากว่ากองทุนเปิดเทรดเอาเข้ามาเทรดน่าจะเป็นช่วงกลางๆเดือนมั้งฮะถ้ากองทุนเข้ามาเปิดเทรดแล้วนี่เนี่ยตัว บี ที เอส ก็น่าจะมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาด้วยแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ดูตื้อๆนะฮะแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย บี ที เอส ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจถ้าหากว่าตัวแม่ไปต่อได้ตัวลูกก็จะน่าตามขึ้นไปด้วยนะฮะเพราะงั้นตัว Single Stock เนี่ยหลายๆตัวก็ยังเรียนว่ายังน่าสนใจเข้าไปเทรดเก็งกำไรนะครับสำหรับวันนี้อ้อเดี๋ยวนะฮะวันจันทร์ตลาดอนุพันธ์ปิดทำการนะฮะแต่ว่าตัวทองแท่งต่างๆของฮั่วเซ่งเฮงยังเปิดซื้อขายตามปกตินะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับประเด็นอื่นๆก็รอติดตามกันสัปดาห์หน้าพบกันวันอังคารนะฮะวันจันทร์ปิดชดเชยวันจักรีวันนี้สวัสดีครับ